Together Podcast.
หาคุณค่าของตัวเองให้เจอและทำตามคุณค่านั้น เคยได้ยินคำว่าคุณค่าเวลาเราทำงานในองค์กรต่างๆไหม หลายคนอาจคิดว่าคำนี้เป็นคำพูดเพราะๆสวยๆที่เอาไว้โชว์คนอื่นเท่านั้น จริงๆไม่ใช่ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการดำรงอยู่ขององค์กร จะเรียกว่ามันคือตัวตนขององค์กรนั้นก็ว่าได้คำว่าคุณค่าคือคำตอบของคำถามที่ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะไม่ละเมิดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม เช่น ถ้าองค์กรบอกว่าคุณค่าของเขาคือการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า ก็แปลว่าเขาจะยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องนี้อย่างถึงที่สุด อะไรที่ทำให้เกิดประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้า องค์กรก็จะทำ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากก็ตาม ผมว่าชีวิตเราก็ควรจะมีคุณค่าแบบนี้เช่นเดียวกัน อะไรที่เราคิดว่าสุดๆสำหรับเรา เราก็จะทำเพื่อสิ่งนี้ ผมอ่านหนังสือของอีวาน เขาแนะนำให้หาหนึ่งคำที่จะสะท้อนตัวตนของเรา และให้ทำทุกอย่างตามคำหนึ่งคำนั้น ในหนังสือมีแนวคิดหนึ่งที่ผมชอบและนำมาใช้ก็คือ ให้เขียนสิ่งที่เราชอบทำมากๆ มากขนาดที่ว่าไม่ได้เงินก็ทำ หรือแม้กระทั่งยอมจ่ายเงินก็ยังจะทำ แล้วค่อยหาหนึ่งคำที่มันเป็นแก่นของคำต่างๆเหล่านั้น อย่างผมชอบสอนหนังสือ เขียนหนังสือ และทำพอดแคสต์ จะเห็นว่าสามสิ่งนี้ดูเผินๆไม่ค่อยเกี่ยวกันเลย แต่ถ้าพิจารณาดูดีๆ สิ่งที่ผมชอบก็คือการแบ่งปัน ดังนั้นคำนี้อาจเป็นคำหนึ่งคำของผมนั่นเอง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับองค์กรข้างบน คำหนึ่งคำก็คล้ายๆกับคุณค่าที่คุณยึดถือนั่นแหละ ผมลองสังเกตตัวเองดูว่างานที่ผมชอบคืองานที่มีโอกาสได้แบ่งปันความรู้ กิจกรรมหลายอย่างที่ผมทำก็ได้แบ่งปันอะไรหลายๆเรื่องอยู่ เช่น ผมเอาหนังสือที่อ่านมาประมูลแล้วเอาเงินทั้งหมดที่ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายไปบริจาคให้กับผู้ป่วยยากไร้หรือองค์กรการกุศลอื่นๆ ผมได้แบ่งปันหนังสือที่อ่านจบแล้วให้คนที่สนใจอยากอ่านต่อ ในขณะเดียวกันก็ได้แบ่งปันเงินที่ได้ให้กับคนที่ต้องการ นั่นคือเหตุผลที่ผมทำกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมานานหลายปีมากๆ ผมรักการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เพราะได้แบ่งปันความรู้ให้กับลูกศิษย์และคนที่อยู่ในองค์กรต่างๆจำนวนมาก ในทางกลับกัน งานที่ผมไม่ค่อยชอบ เช่นการเป็นกรรมการในบางชุดนั้น ผมพอรู้ว่าการแบ่งปันเป็นคุณค่าของผมก็เข้าใจได้ชัดเจนว่าที่เราจะไม่ชอบ เพราะไม่สามารถแบ่งปันความรู้หรือความคิดให้กับกรรมการชุดนั้นได้นี่เอง พอรู้ว่าคุณค่าของผมคือการแบ่งปัน สิ่งที่จะทำให้ชัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพ อย่างอาจารย์มหาวิทยาลัย การทำธุรกิจ การออกหนังสือ การเป็นที่ปรึกษา การบรรยายให้กับองค์กรภายนอก หรืองานอดิเรก เช่น การจัดพอดแคสต์ ทุกอย่างวิ่งเข้าไปสู่การแบ่งปันทั้งสิ้น อยากให้ทุกคนลองหาคุณค่าของตัวเองให้เจอ พอเจอแล้วก็ลองทำอะไรหลายๆอย่าง ตามคุณค่าเหล่านั้น น่าจะช่วยทำให้เรามีพลังอีกเยอะเลย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ แค่นี้ก็ดีมากแล้ว ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ